สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ยายก็พากินปลาแซลมอนนะคะ FC กินอยู่เฮือน กินอยู่บ้าน กินอยู่บ้าน กินไปครึ่งหนึ่งแล้วตอนไลฟ์สด เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีสาหร่าย ยำสาหร่ายจานหนึ่งนะคะ FC กินไป 17 นาทีแล้ว ยายก็เลยเริ่มชักจะอิ่มแล้วนะ <laughs> ก็เลยนึกได้ โอ้ ถ่ายคลิปดีกว่า <laughs> ก็เลยมาถ่ายคลิป <laughs> ให้ดูนิดนึง <laughs> มากินแซลมอนเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อนี่ อันนี้แซลมอนชิ้นใหญ่ๆ หนาๆ ไปเมืองมาวันนี้ก็เลยได้กินปลาแซลมอน วันนั้นก็ไปกรุงเทพก็กินอิ่มมาแล้วแหละ แต่มันก็อยากกินอีก ไปกรุงเทพก็กินแบบ <clears throat> กินจนว่าได้ห่อกลับไปที่พัก ยำสาหร่าย ผักกาดแก้ว สาหร่ายอันไหนแก่ยายก็ไม่กิน เคี้ยวไม่แหลก ก็อิ่มแต่ว่า FC เพราะว่าเมื่อกี้ยายก็กินไปตั้ง 17 นาทีแล้ว กินไป 17 นาทีแล้วนะเมื่อกี้ ก็เลยมากินใหม่พะนะ <laughs> มากินใหม่ว่าซั่นนะ ไอ้หน้าบางเส้นมันก็แข็ง สาหร่ายละ บางเส้นมันแข็ง ยายก็กินไม่เข้า กินปลาแซลมอนอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง ยำสาหร่าย ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง60 กว่าบาท กินเกือบหมดแล้วเนี่ยเพราะว่ายายกินนานแล้วเต็มจานนี่นะ เต็มจานเลยเขากินไปตั้ง17 นาทีแล้ว สวัสดีทุกคนเด้อ พากินปลาแซลมอน วันนี้กินเสร็จก็จะรีบอาบน้ำนอน เพราะว่า ง่วง เหนื่อยขับรถเยอะอันนี้ เอฟซีหน้าผากยายขึ้นเหลื่อมมัมๆเนี่ย หน้าผากก็เหลื่อมมัมๆใช่ปะ เงาแฝบๆเลย ยอดมัน อร่อย มันกรอบมันหวาน กินยอดมันด้วยอร่อย บางอย่างมันจะขม ผักเหมือนกันแหละ บางครั้งบางเจ้ามันจะขม กินไม่ได้เลยเนี่ย ใบอันนี้ก็ขม วันนั้นยายไปถูก แบบมันขมมาก มันขมมากเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยววันนั้นเขามาให้กินกับก๋วยเตี๋ยวผักกาดนี่แหละ แต่มันขมกินไม่ได้เลยอ่ะ ทั้งๆที่ยายเป็นคนชอบผักอันนี้ใช่ไหม แต่มันขมมากวันนั้นกินไม่ได้ ยายชอบกินกับน้ำสลัด กินกับน้ำสลัดแล้วอร่อย ชิ้นใหญ่จังเลยวันนี้ วันนี้ยายชิ้นใหญ่ไป ทำชิ้นใหญ่โพด มาเด้อ มากินปลาแซลมอนพี่น้องเลย ชิ้นใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ จุ่มลงไปแล้วก็เผ็ด แซ่บ ทำชิ้นใหญ่ ดูดิ ชิ้นบักเอฟเลย อันนี้ <coughs> สาหร่าย หน้าผากก็เริ่มม่อมๆ อยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย กินอิ่มแล้ว ขอบคุณค่ะ